สวัสดีคุณด้วยนะครับพบกับผมพี่เกมกากครับวันนี้เกม PB เลยครับผมซึ่งไอดีของน้องธนพงษ์แสงทิพย์นะครับน้องเขาเรียกปืนสไนกับอักอะโอ้โห สนปืนค่อนข้างที่จะเยอะสไนเนี่ยหน่อยนะ ดออักที่เปิดนั่นเป็นอักคิวพิดนะ คิวพิด โอเคเดี๋ยวสไนก็ค่อยไปหาอีกทีนะฮะ บอกกันนะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากดูก็ปิดไปเลยนะครับผมเพราะว่า แบบมาบ่นว่าเอ้ยเล่นอะไรวะไก่ไก่กากา เสียสถิติเขาหมดน้องเขาให้เล่นเองนะครับ ใครที่มาบ่นก็ ปิด <coughs> ไปได้เลยครับไม่ต้องการนะครับคนแบบนี้ นะ ก็ไม่อยากดูก็ปิดไปก็ได้นะ unsub เลยก็ได้โอเค สำหรับคนใหม่ก็กดติดตามและ subscribe ให้ด้วยแล้วกันเนาะ แต่ตอนนี้หาห้องก่อนแล้วกัน แล้วแบบพวกท้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยเก่งจังเลย นะฮะ พี่หนึ่งหนึ่งผมเปล่าไม่ครับเกลียด เล่นไปก็ไม่ได้นะครับแพ้ชนะก็แค่รู้ผลแพ้ชนะเฉย หาห้องแป๊บ <coughs> Northern Village มีรถหัวกะโหลกนี่เกาหัวแป๊บเลย เสียวๆอ๋อเมื่อกี้ไม่ได้กดเล่นเลยเหรอ อ๋อมันจะเป็นเดี๋ยวหาปืนก่อนฮะ เขาบอกสไนอะสไนไหนอ๋อ เอ็มเพลเอ้ยปืนนี้แรงอยู่นะตอนนั้น อุ้ยเมาส์ค่อนข้างที่จะเร็ว การบังคับ โอเค ทิ้งปืนพกไปได้เลย โอ้โห มีน้องเขาแนะนำว่าพี่ครับให้เล่นปืนใดปืนหนึ่งก่อนนะครับ ต่อไปครับน้อง <coughs> ถ้าปืนพกฆ่ากูตายนี่ยามเถอะ เดี๋ยวโดสเต็ปโยกย้าย โอ้โหอันนี้ไม่น่าทันจริง 5-2โอเคไม่แย่ครับไม่แย่ โอ้โหซ้ายเข้า เอ้าโดนระเบิดโดนเลย โอ้ระเบิด กี่ก็ได้อยู่คิวหนึ่ง สเต็ปในการ อ้าว โอ้หลังเข้าเมื่อกี้พงศธร10 ตาย 5 10 ตาย 5โอเค อ๋อ อ๋อเดี๋ยวนะอ๋อ สเปนัสเชอร์เวอร์ หมดกระสุนหมด ผู้โดนระเบิดตาย โอเคครับแพ้ไปครับไม่เป็นไรครับผม
Red team win.
โอเค เอาละครับเราไปส่วนของสไนดีกว่าครับผม กูหาสไนเล่นนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันจะเป็นไง ได้หรือเปล่า Tactile Where อย่างวะ Tactile Emperor เอาละ ก็ไปอย่างไม่รังเลย เอาละครับเพิ่งเริ่มนะครับผม ปืนค่อนข้างที่จะใหญ่ อ๋อหนึ่งนัด โอ้โอ้ โอ้โดนขาโถ อะไรวะ หมดห้าเนาะ เจ็ด ขามันรัวจังวะ บังทำไมแล้วโถ่เอ้ยมายืนบังทำไมวะ โอ้โหแม่งมาเดินตัดหน้านะ โอ้ย โอ้โห โปรมา เฮีย เมื่อกี้ใครเห็นเหมือนที่พี่เห็นหรือเปล่าครับ มันลอยละลิ้วเลยครับ เมื่อกี้แม่งลอยแบบสุดยอด โอ้พระเจ้าจอร์จ ขึ้นแม่งเลยฮะ เมื่อกี้คืออะไร ยิงไม่โดนเลย What the fuck มันก็มาบุกฐานเราเราก็มาบุกฐานมัน อ้าว นี่แปลว่านัดเดียวจอดเลยปะ กว่าจะได้ยิง โอ้โหตก ว้าว โอ้โหเมื่อกี้เดี๋ยวลอยเอาลอยเอา โอ้ โอ้โห เออมาละมาละเริ่มมาละ ใครมันขอคงขอแคนวะต่อหนึ่งเนาะ อ๋อ สีแดงนะ เออ ขึ้นบนมาปึ๊บ ครับ โอ้เห็นเลย28เอ้าเกิดตรงนี้ละ ออกมาดิ เยอะโยนนี่เลย ขึ้นแม่ง โอ้ โอ้ยเชื่อเห็นละแม่งไม่ทัน ซูพรีมมันเหรอ ไม่พอ เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ <coughs> ไอ้เหี้ยมาอยู่หลังตอนไหนวะ เฮ้ยงงแป๊บเลย เราจะได้สักเกมนะครับผม ก็ ถ้ากากก็ต้องขออภัยนะครับนี่ครับ12 ตา 10ถ้ากากก็ต้องขออภัยเว้ย โอ้อะไรวะอะไรวะ อย่างน้อยเราก็ที่หนึ่งแล้วไม่มีใครแซงเราก็ได้ครับ อย่างมากก็20เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยหลบดิหลบดิ โอ้ยหลบไป เรียบร้อยครับ ก็ไป เอ้าก็จะยิง Oh my god พลาดแบบไม่น่าพลาดนะฮะเมื่อกี้โอ้โห มาอีกสักเกมครับจะเล่นเป็นอักแล้วกัน หอสมุดไม่เห็นไม่ใช่หอสมุดเบิร์น เซิร์ฟเร็ว พี่พิพิธภัณฑ์บ้านไทยวะไม่เอาเบื่อ หาห้องแป๊บมาลุยกันเลยเฮดฮันเตอร์นะฮะเอ้าลืมเปลี่ยนปืน <laughs> ได้ปืนนี้เฉย ปืนไม่ได้ เพราะอันนี้เป็น Headhunter นะครับผม แม่ง ทิ้งปืนไม่ได้ไงกูสไน โอ้ทีมนู้นมันเอาเลย Oh my god ทำไมมันวาร์ปเหมือนกันเนาะ ทำไมมันวาร์ปเหมือนกันเนาะเดี๋ยว เห็นตัวละครผู้หญิงเมื่อกี้มันยิงแล้วมันแบบ วาร์ปไปเลย โอ้โหไอ้นี่แม่งโหด แต่พยายามครับจะพยายาม โหดแล้วก็ไม่กลัวครับแต่พยายามให้ดีที่สุด อ๋อ เนี่ยมันวาร์ปอะไรเงี้ยเป็นที่เน็ตเหรอเน็ตก็เขียว เจ็บกว่าคือฉัน โล
Headshot.
อ๋ออะไรนี่ What the fuck ยิงอะไรวะ จะบอกว่ากระสุนจะหมดตายแล้วก็ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้ อ่ะ Silver Bullet โอ้โหนี่แม่งหมดไปแล้ว68 68รอบนี้น่าจะ โอเค โอ้ยอะไรวะ ยิงไม่โดน ยอมครับยอมหน่อยนี่ยอมจริงฮะ ชิวไป เออ แล้วก็19 อ๋ออีนี่มาได้ไงวะ โอ้ไอ้นี่แม่งโหดจัด โอเคครับ110 11 10นี่ฮะ โว้ โอเคครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe หรือว่ากดติดตามสำหรับคนใหม่เนาะคนเก่าก็แค่กดไลค์และแชร์นะครับผมโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เปลี่ยน password ด้วย